เฮ้ย ท่าเรือเว้ย
สวัสดีครับและนี่คือช่วงอองกันเตะโตโยต้าไทยลีกนัดที่ ยี่สิบ เป็นเกม BIGMATCH กลางสัปดาห์ระหว่างสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซี อันดับที่สองบุกไปเยือนจ่าฝูงเดอะ แรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดณสนามลีโอสเตเดียมคิกออฟเวลา แปดจุดสามศูนย์ น ปัจจุบัน บีจีปทุมยูไนเต็ดเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างการท่าเรือ เอฟซี ถึง สิบสาม คะแนน และตอนนี้ยังเป็นทีมที่ไร้พ่ายยังไม่แพ้ใครนับว่าเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆ ในเลกแรกเป็นเกมที่การท่าเรือ เอฟซี เปิดบ้านแพ้กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดโดยทีมเยือนขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สิบสามจากเจรบสำเภาดีอดีตนักเตะทีมการท่าเรือ เอฟซี แต่บอลลอดขาเอเลียส ดอเลาะแล้วยิงเสียบเสาสองเข้าไป ซึ่งเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นจบเกมการท่าเรือ เอฟซี เปิดบ้านแพ้กับ บีจีปทุมยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ มากันที่ตารางคะแนนเจ้าบ้าน บีจีปทุมยูไนเต็ดเป็นจ่าฝูงโดยแข่งทั้งหมด สิบเก้า นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ มี ห้าสิบสาม คะแนนทิ้งห่างอันดับสองอย่างการท่าเรือ เอฟซี ถึง สิบสาม คะแนน ทีมเยือนการท่าเรือ เอฟซี อยู่อันดับที่สองแข่งทั้งหมด สิบเก้า นัดชนะ สิบสาม เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า มี สี่สิบ คะแนน Head to Head เจ้าบ้าน บีจีปทุมยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าโดยชนะไปถึง สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง การเจอกันสามครั้งล่าสุดครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในเลกแรกโดยการท่าเรือ เอฟซี เปิดบ้านแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยครั้งที่สองต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบแปด เป็นเกมในลีกที่การท่าเรือ เอฟซี เปิดบ้านชนะด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ครั้งที่สามเป็นเกมที่การท่าเรือ เอฟซี บุกไปแพ้ให้กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ฟอร์มเจ้าบ้าน บีจีปทุมยูไนเต็ดฟอร์มแรงมากในลีกชนะมาแล้ว สิบ นัดติดและยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ ห้านัดหลังสุดชนะมารวด ทีมเยือนการท่าเรือ เอฟซี ฟอร์มกำลังมีปัญหาโดยแพ้มาแล้ว สอง นัดติดต่อกันห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุด บีจีปทุมบุกไปชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการเข้าทำของสองอดีตนักเตะทีมบุรีรัมย์อย่างดิโก้และตูเยส ส่วนการท่าเรือ เอฟซี บุกไปแพ้ให้กับโปลิศเทโร เอฟซี มาด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ จากการยิงของสองอดีตแข้งการท่าเรืออย่างดราแกนและอาทิตย์ เรียกได้ว่าไทยลีกสัปดาห์ที่ สิบเก้า จะเป็นวันของการยิงทีมเก่า ผู้เล่นที่น่าจับตามองทางเจ้าบ้านก็จะมีสองกองหน้าที่เพิ่งซื้อเข้ามาร่วมทีมก่อนเปิดเลขสองอย่างนีโก้หรือซานโตและเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ทั้งคู่สามารถยิงประตูในลีกได้แล้วส่วนทีมเยือนผู้เล่นที่น่าจับตามองคงจะเป็นยานิกโบลี่ที่ช่วงหลังๆนี้ได้การอย่างต่อเนื่องกำลังต้องการพิสูจน์ตัวเองเราต้องมาดูกันว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองหรือไม่ และห้องเครื่องคนสำคัญอย่างเซอร์จิโอโซเลสที่ยิงในลีกไปแล้ว สิบ ประตู line up อ้างอิงจากนัดที่แล้วนักเตะคงคล้ายๆเดิมประตูเป็นวรุษศิษย์สุภากองหลังสี่คนได้แก่เควีรมลำเอเลียส ดอเลาะธนบุญเกษารัตน์และนิติพงษ์เสรานนท์กลางคู่น่าจะเป็นไทยเสียวกรจะโคประสาทจะควบโกซุงกิซึ่งนัดที่แล้วทำให้เห็นแล้วว่าการขาดโกซุงกิมีผลขนาดไหนห้องเครื่องใช้เซอร์จิโอโซเลสกองหน้าสามคนใช้เนลสันโบนิยายานิกโบลี่และอดิศักดิ์ไกรสอนคาดว่าทั้งบดินทร์ผาลาและนูรูศรียาเกน จะถูกเปลี่ยนตัวลงไปเพื่อเพิ่มมิติในเกมรุกโดยแฟนบอลท่าเรือส่วนใหญ่ทายสกอร์กันไปที่ ส่วนตัวขอทายสกอร์ไปที่ศูนย์ประตูศูนย์ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้มีผลดีกับการท่าเรือสักเท่าไหร่เพราะจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจในการที่ บีจีปทุมจะเป็นแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ บีจีปทุมเป็นทีมที่เสียประตูน้อยมากการยิง บีจีปทุมได้คงเป็นเรื่องยากแต่การที่ทีมใหญ่เจอกันอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ งั้นมาดูบทสัมภาษณ์ของชัยชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูของทีม บีจีปทุม ในทุกๆเกมผมต้องมีสมาธิทั้งก่อนและหลังการแข่งขันพยายามอ่านเกมอยู่ตลอดเวลาและช่วยทีมให้ได้มากที่สุดที่สำคัญต้องชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันจนเก็บสามแต้มได้สำเร็จแต่ถ้าถามถึงความมั่นใจในการเป็นแชมป์ผมมองว่าเราทำได้เกินไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายเกมในการแข่งขันซึ่งผมมองว่าถ้าเกมต่อจากนี้รวมถึงเกมกับการท่าเรือในช่วงกลางสัปดาห์นี้จะเป็นคำตอบว่าเราจะมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง แต่ถึงอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละเกมและเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดในแต่ละนัดมือการทีมชาติไทยปิดท้ายการท่าเรือ เอฟ ซี จะสามารถทำลายสถิติไร้พ่ายของบีจีปทุมได้หรือไม่มาร่วมลุ้นกันวันพุธนี้เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของพวกเราสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ